สวัสดีครับ ชาวหงส์แดงทุกท่านพรีวิวลิเวอร์พูลรับ วูฟมีลุ้นขึ้นที่ 4 ลิเวอร์พูลนะครับจะทำการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับ เวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับ มีคะแนนนะครับ 29 คะแนน29 แต้มนะครับ เท่ากันกับ เชลซีนะครับ แล้วลิเวอร์พูลแข่งก่อนนะครับ แข่งตอน 4 ทุ่ม ส่วนเชลซีนะครับ เชลซีอยู่ที่ 3 นะครับ จะเตะกับวิลล่านะครับ ตอนวิลล่าที่ 2 นะครับ ตอนเที่ยงคืน 30 นาที ถ้า เราชนะวูฟได้นะครับ เราก็จะขึ้นที่ 4 นะครับก่อนนะครับ ก็ลุ้นนะครับให้เชลซีสะดุดเสมอหรือว่าแพ้ไปเลยนะครับ เราก็จะขึ้นที่ 4 ยาวๆนะครับ ก็เกมลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับ จะเป็นเกมที่จะ รำลึกถึงการจากไปของโชต้าด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่โชต้านะครับจะย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเล่นให้กับวูฟมาก่อนนะครับผม แล้วก็ถึงย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือทั้ง2ทีมเนี่ยลิเวอร์โชต้าเคยเล่นให้นะครับ ก็เลยค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกด้วยครับนับตั้งแต่ที่โชต้าจากไปนะครับ ก็เลยเหมือนเกมที่มีความหมายนะครับในการรำลึกนะครับของทั้ง2ทีมนะครับ แล้วเขาก็จะให้ลูกชายของโชต้าทั้ง2คนนะครับ มาเป็นมัสคอตนะครับจูงมือนักฟุตบอล ทั้ง2ทีมนะครับ ลงสนามด้วยนะครับผมในค่ำคืนนี้ก็เป็นเกมที่มีความหมายกับ ทั้ง ครอบครัวของโชต้าด้วย แล้วก็ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็วูฟด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็เคยเป็นนักเตะของทั้ง2ทีมนะครับ ส่วนอันดับตารางนะครับของทั้งสองทีมนะครับลิเวอร์พูลอยู่ที่ 6 นะครับ ชนะ แข่ง 7 นะครับ แข่ง 17 ชนะ 9 นะครับ เสมอ 2 แพ้ 6 นะครับ มี 29 แต้มนะครับ ลูกได้ 28 เสีย 25 นะครับ บวกอยู่ 3 ส่วนวูฟนะครับ อยู่อันดับที่ 20 นะครับ แข่ง 17 นัดเท่ากันนะครับ ไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 2 นะครับ มี 15แพ้ 15 นะครับ มี 2 แต้มนะครับ ลูกได้ 9 ครับ ลูกเสีย 37 นะครับ ติดลบอยู่ 28 นะครับผม ก็ทั้ง 2 ทีมเนี่ยพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะครับ รับการมาเยือนนะครับ ชนะไป 2-1 นะครับผม แล้วพอลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับ ก็ชนะในสกอร์เดียวกันนะครับ คือ 2-1 เหมือนกันนะครับ ในการพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับของทั้ง 2 ทีมนะครับ ลิเวอร์พูล 5 นัดนะครับ เสมอ 2 ชนะ 3 นะครับ ก็นัดล่าสุดที่ก็เราก็ชนะสเปอร์มา 2-0 นะครับ ส่วนวูฟเนี่ยครับ 5 นัด แพ้หมดครับ ยังไม่ชนะใครแล้วไม่เสมอด้วยครับ แพ้รวดเลยครับ ก็นัดล่าสุดก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 นะครับผม ถึงเขาจะแพ้นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาก็นัดล่าสุดอ่ะ ครับทั้ง2นัดล่าสุดเลยครับที่เขาแพ้นะครับนัดที่แพ้อาร์เซนอล 2-1 แล้วก็แพ้ เบรนท์ฟอร์ดนะครับเขาเล่นดีนะครับทั้ง2นัดเลย อย่างนัดที่กับอาร์เซนอลเนี่ยเกือบจะตีเสมอได้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าก็สู้ทีเด็ดของอาร์เซนอลไม่ได้นะครับ เลยแพ้ออกมานะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเขาก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ ตรงนั้น นะ ก็ถือว่า เขาก็เริ่ม ปรับจูนอะไรเริ่มดีขึ้นมานะครับ เราก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันแล้วลิเวอร์พูลน่ะเจอทีมอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมบ๊วยหรือทีมที่แบบไม่ชนะใครเลยเนี่ย มันมักจะมาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยครับตรงนี้นะครับคืออันตรายครับต้องระวังนะครับผม ก็ มาดูความพร้อมนะครับของลิเวอร์พูลนะครับ อย่างตัวเจ็บนะครับลิเวอร์พูลก็มี เลโอนี่เอนโดนะครับอีซักอันนี้คือเจ็บ ยังไม่มีกำหนดกลับมานะครับ โดยเฉพาะเลโอนี่กับอีซักเนี่ยก็ยาวหน่อยนะครับ ส่วนโกนาเต้เนี่ย เมื่อวัน อังคาร กับวันพุธนะครับ ไม่ได้ซ้อมนะครับผม แล้วคาดการณ์ว่าวันศุกร์ถ้าได้ซ้อมก็มีโอกาสลงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นภาพซ้อมนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าโกนาเต้เนี่ยเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะต้องเช็คฟิตนะครับผม ก็คือโกนาเต้ แบดลี่กักโปนะครับ ทั้ง3คนเนี่ยเช็คฟิต ก็ ถ้าฟิตก็มีโอกาสได้ลงนะครับ อย่างโกนาเต้ แต่ถ้าไม่ลงเนี่ยไม่รู้ว่าทางอาร์เนอร์สล็อตจะปรับทีมยังไงนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีนึงครับผม ก็ส่วน โซโบสไลนะครับโซโบของเรานะครับ ก็ติดโทษแบนนะครับ โดย โทษแบน สะสมครบใบเหลืองนะครับ5ใบนะครับ ก็โดนแบนนะครับนัดนี้ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ส่วนซาร่าเนี่ยก็ไปเล่น African of Nation Cup นะครับผมให้กับทีมชาติอียิปต์นะครับ ก็ ไม่เล่นไม่ได้เหมือนกันครับ ไปเล่นทับ ไปรับใช้ทีมชาตินะครับผม ก็ ตัวเจ็บ ก็พอสมควรนะครับ แล้วก็โดยแผงหลังนะครับผมก็จะมีหลักๆก็จะเป็นฟันไดนะครับยืนหนึ่งอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนโกนาเต้นี่ก็ต้องลุ้นนะครับ ถ้า โกนาเต้เจ็บลงไม่ได้นะครับ ก็น่าจะเป็น ไมกาเฟนแบกก็ลับโบนะครับ น่าจะมาลงมาทำหน้าที่แทนนะครับผม ก็ มาดูในส่วน 11 ตัวจริงที่สื่อเขาคาดการณ์มานะครับ ก็ผู้รักษาประตูก็อาริซงนะครับ เซนเตอร์คู่นะครับ ก็เขายังให้เป็นโกนาเต้กับฟันไดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีถ้าโกนาเต้ไม่ฟิตก็น่าจะมีการปรับ ปรับเปลี่ยนนะครับผม ส่วนแบ็คขวาเป็นฟินปงนะครับแบ็คซ้ายเคอร์เคสนะครับ กลางก็จะเป็นกราฟนะครับ กราฟเฟนแบกแม็กกาโจนนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายนะครับปีกทางด้านซ้ายเป็นเวียสนะครับ ด้านขวาเนี่ยเขาให้เป็นเคียซ่านะครับ ส่วนกองหน้าก็เป็นอีกิติเก้นะครับผม line up จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ ที่ฟิตที่พร้อมๆอยู่ก็น่าจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับแล้วใน ตัวสำรองหรือผู้เล่นเชิงลึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีดาวรุ่งนะครับเยอะอยู่นะครับในนัดนี้นะครับที่จะ ต้องเปลี่ยนตัวลงมาถ้าเกิด จำเป็นนะครับผม นะฮะ ส่วนในส่วนของวูฟเนี่ย เขาต้องมาเน้นรับลึกแน่นอนนะครับแล้วก็อาศัย โต้กลับเพราะว่าเขามีกองกลางนะครับที่เก็บบอลดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังเดนะครับกับชูเอาโกเมสนะครับทั้งสองคนเนี่ยครับ เราต้องกลางเราต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพราะทั้งสองคนเนี่ยเก็บบอลได้ดีนะครับแล้วก็เขามีกองหน้านะครับสูงใหญ่นะครับอย่างสแตนลาเซนนะครับผมชาวนอร์เวย์นะครับ ตัวสูง190นะครับผม90กว่านะครับเขาอาจจะเล่นลูกบอม กับเราก็ได้ครับเพราะเราแพ้ลูกบอมนะครับผมแล้วเขากองหน้าสูงใหญ่นะครับใช้เก็บลูกโด่งได้ดีนะครับผม ก็มาลุ้นมาเชียร์กันครับค่ำคืนนี้ครับเชียร์กันไปครับ